Happy Morning เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัยค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Morning นะคะ ได้เวลาที่คุณผู้ชมจะมาลั้นลากับเอมณีรัตน์แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะเรื่องของความแรงความเร็วจะมีมาอยู่ในรายการเราค่ะ เพราะว่าเอจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักซิ่งท่านนี้ค่ะ คุณอาร์ตฉัตรพลเจียมวิจิตรค่ะ
เรื่องการทำงานนะครับ จริงๆ เมื่อก่อนประสบการณ์เราเนี่ยก็ เป็นคนที่ใจร้อนนะจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้วางแผนเท่าไหร่ใช้ instinct หรือแบบสัญชาตญาณเป็นตัวบ่งบอกในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าใช้ความชอบแล้วก็ inner ข้างในเนี่ยทำตลอด ก็เดินผิดพลาดมาเยอะนะครับ จนทุกวันนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมา ในการผิดพลาดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ย้อนกลับมามีสติมากขึ้น แล้วก็เป็นการวางแผนชีวิตที่มันดีขึ้น ผมเชื่อว่าในการจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมหรือทำงานหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยหรือการศึกษาเนี่ยถ้าเรามี planning ที่ดีนะครับ แล้วก็ follow อย่างมีวินัยนะครับทำ ทุกอย่างอย่างมีวินัยเนี่ยผมว่าทุกคนก็สามารถทำได้ แล้วก็ น่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไปวอร์มเครื่องให้ร้อนก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเอจะพาคุณผู้ชมมาพบกับความแรงกับคุณอาร์ตกันค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ